วันนี้ตรงกับวันที่ 8 นะมกราคม 64 เวลา 16:30 น.นะทางวัดพิชยญาติก็ได้นะ นิมนต์พระภิกษุสามเณร นะที่ว่างๆนะครับได้มาช่วยกันเก็บกวาด เอาวัชพืชออกแล้วก็ตัด แกะตัด แล้วก็แต่งกิ่งไม้รอบๆพระปรางวัดพิชัยญาติซึ่งก็ขึ้น เยอะมาก ในวันนี้ก็นิมนต์ลูกเณร พระที่ว่างๆทุกรูปนะครับ แล้วก็ขออนุโมทนาญาติโยมหลายท่านที่ให้กำลังใจกันมา ที่ได้ คอมเมนต์แล้วก็ได้อนุโมทนาสาธุการในกิจกรรมของพระ เณรวัดพิชัยญาติที่ได้ทำกิจกรรมทุกเช้าก็ทุกเย็น นะแล้วก็ได้สนับสนุนทั้งข้าวปลาอาหาร แล้วก็น้ำดื่ม หลายท่าน นะขอให้ทุกท่านที่สนับสนุน และผู้ที่อนุโมทนาถึงแม้ไม่ได้สนับสนุนอนุโมทนาก็ได้อานิสงส์ ที่พระเณรได้ทำความสะอาดวัดวาอารามให้ได้อานิสงส์เหมือนกันทุกท่านทุกคนนะ หลายอันเลยเนี่ย เป็นประโยชน์ ตรงนี้แหละนี่เอาอีกอีก โชว์เฉยๆ
คนตายมันไป
ฮะ
พอหนังเนี่ยหลวงพี่ก็เห็นกัน วัดต้องไปเดี๋ยวเลย
ไม่มันบ่าเฮ็ดได้ยังนี่มันบ่าเฮ็ดได้ยังนี่ แต่กูจำไม่ได้แล้ว แต่มึง